ครับสวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับวันนี้โชคดีนะครับวันนี้ถูกลอตเตอรี่ เก้าห้า สองใบนะครับแล้วก็ในเว็บอีก เก้าห้า ในเว็บอีกแปดร้อยบาทก็ได้ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทรวมแล้วถูกประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับก็ต้องขอบคุณเอ้ยเอ้ยขอบคุณ โชคลาภครั้งนี้นะครับก็ทำให้ได้ค่าอาหารน้องแมวได้เป็นเดือนเลยนะครับไม่ถูกมาหลายเดือนแล้วนะฮะถูกก็ดีใจนะครับตรงนี้ถือว่าเป็น อะไรนะโชคลาภนะครับตรงนี้ว่าไงอ่าเมื่อคืนก็เจอตะขาบในห้องน้ำตัวเบ้อเร่อเลยนะครับเลยก็บอกว่าไม่ฆ่าเขานำไปปล่อยบอกว่าให้โชคดีนะครับช่วงนี้จะเจอสัตว์แปลกๆเยอะเจองู เจอตะขาบเงี้ยบางทีเจอ อะไรอะนก จิ้งจก ที่น้องแมวเขาจับมานะฮะก็ ฉีกปากแหกปากเลยแล้วก็เอาไปปล่อย <laughs> สงสารเขานะครับนี่นี่กาแฟนะครับมาเร็วกาแฟมานี่เจ้าสัวเสือมาเร็ว อืมนี่นี่เจ้าสัวนะครับเจ้าสัวหล่อไหมครับ เจ้าเสือหล่อไหมครับนี่แมวหาบ้านนะครับพี่อุ๊บเอามานะครับนี่ส้มตำโอ้โหแสบสุดส้มตำทำหมันแล้วนะครับ ไม่เหมือนผู้หญิงเลยมันเหมือนผู้ชายส้มตำนะครับนี่แก่นกระโดกแก่นกระแก่นมากใครอะอ่าดำนี่ดำใครบอกแม่ดำไม่น่ารักเอ้ยแม่ดำครับประจบเก่งนี่ลูกวัวแมวจากหน้าโรงพยาบาลเวชธานีทำหมันเรียบร้อยแล้วนะครับลูกๆพี่อุ๊บนะครับมาเร็ว มาเร็วมาดำมาเร็ววิเชียรมาศมาเร็ววิเชียรมาศมานี่ เดี๋ยวถูกหวยลาวอีกนะให้แม่ถูกหวยลาวนี่วิเชียรมาศนี่วิเชียรมาศที่กระแสบอ่าเร็วมาเลยมาเอ้าใครมาที่กระเป๋าตังค์แม่มาเร็วซ่อมมาเร็วนี่นะครับนี่ วิเชียรมาศสวัสดีครับสวัสดีครับวิเชียรมาศสวัสดีครับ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 นะครับก็ ช่วงนี้นะฮะของก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่นะครับฝนยังมาก็เดี๋ยวคงจะได้เลิกอาทิตย์หน้าจะจัดการนะฮะก็สั่งซื้อกันมาได้นะครับยังขายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพรายได้พิเศษนะครับ ได้กำไรน้อยเราก็ขายนะครับส้มตำส้มตำจำส้มตำได้ไหมแมวที่เจอที่ร้านส้มตำหลังน้ำจิตพลาซ่าบางกะปิจะมีคนเอาไปปล่อยวัดเพราะว่าเขาไม่มีเงินเลี้ยงอ่าไม่มีจ่ายค่าเช่าพี่อ้วนเลยขอเข้ามาเลยให้เงินไปพันหนึ่ง นะครับมาเลยดำนี่ดำลุกขึ้นไอ้ดำตับเป็ด <laughs> ดำตับเป็ดดำของแม่เปล่าครับผมนะครับ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับอ่าวันนี้ก็ได้โพสต์ลงใน Facebook ก่อนที่ลอตเตอรี่จะออกรัฐบาลจะออกนะครับก็มีห้าเก้าเก้าห้าก็มีคนหลายคนซื้อตามพี่อุ๊บถูกกันเยอะเลยครับก็ขออ่าให้ทุกคนโชคดีแบบนี้ได้มาแล้วต้องทำบุญด้วยนะครับพี่อุ๊บก็ไปทำบุญนะครับเก้าห้าห้าเก้าเนี่ยปกติจะซื้อห้าสิบใบห้าเก้า ห้าสิบใบเก้าห้า ห้าสิบใบเพราะว่ามันเป็นเลข บัตรประชาชนพี่อุ๊บแปดห้าเก้าตามมา สองสาม ปีแล้วนะครับเป็นเลขมงคลที่ชอบมากเลยนะครับ ก็ดีใจนะครับถูกมากถูกน้อยก็ถือว่าเป็นเงินของเรามีความสุขนะครับนะครับวันนี้ก็เบาๆเล็กๆน้อยๆมาเร็วมากาแฟมาดำมาเร็วมาเร็วนี่เสือใหญ่เสือใหญ่นี่เสือใหญ่เสือใหญ่เสือใหญ่เราไหมครับเสือใหญ่เสือใหญ่ <laughs> นะครับอ่านะครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องฉีดวัคซีนกันอีกก็เป็นหมื่นนะฉีดวัคซีนทั้งหมดในห้องอ่ะทั้งหมดในห้องสามสิบตัวในห้องสิบตัวก็เป็นหมื่นฉีดวัคซีน อ่าวัคซีนประจำปีแล้วก็ฉีดอะไรอ่ะ แก้เห็บแก้หมัดนะฮะก็จะได้เขาจะได้สบายตัวสบายใจนะครับนอนกันแล้วนะครับเนี่ยนอนกันแล้ว <laughs> นอนกันแล้วนอนกันแล้วนะครับเขานอนกันแล้วนะครับ นี่นะครับอ่าอ่าอะไรกันอ๋อเห็นคนข้างหลังเห็นนอนกันแล้วนะครับครับนี่คือห้องนอนสบายๆนะครับก็วันนี้ใครถูกมากใครโชคดีบ้าง ทักทายกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับเฮงเฮงอลังปังปุริเย่งานเข้ามาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปกกอกน่าจะสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ลอยกระทงเจอกันที่วันที่สิบแปดอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับพบกับพี่อุ๊บครูชาไทยเตชะสายเปย์คณบดีดรสุรินทร์เมธานีนะครับสิบเก้าที่การเคหะบางพลีเมืองใหม่ท่าน้ำบางเสาธงนะครับพบกับครูอุ๊บครูชาไทยดรสุรินทร์เมธานีเตชะสายเปย์และลูกศิษย์ครูอุ๊บที่จะต้องร่วมเดินแบบกันนะครับนี่นี่นอนกันแล้วนอนกันแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้าพรุ่งนี้นะครับอ่าอ่าร่ำรวยมาก่อนร่ำรวยมาสวัสดีแฟนคลับก่อนร่ำรวยนี่คนนี้ก็หล่อร่ำรวยนะตะวันนาร่ำรวยร่ำรวยอืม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 โอเคนะครับเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับใครยังไม่มาฮะอ่ะสู้กันใช่ไหมนี่โอ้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 จะตีกัน <laughs> โอเคนะครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ